เป็นโทษนะเป็นโรงงานอะไรนะ
โรงแป้งค่ะ
โอ้โหโรงแป้ง
อยู่ทำบง
อ๋อครับผม
อันนี้กล่องละเท่าไหร่
แล้วก็กิมมวยกี่คู่ แถว สองแถวนั่นเอง แต่อันนี้คืออะไรเนี่ยก็คือโอ้โหของข้าวไป ตรง เอาแล้ว
อันนู้น เขาไม่ได้เขาก็จัด
เกใส่ โอเคเริ่มยอด พอดี ผมจบรายการยอดแล้วก็ลงกัน แดงใช่ไหม8 8 3 24ขายกัน
กระเป๋าข้างหลังมี
โอเคเนาะ ใบชามียังใบชา
ถ้าไหว้ก็สิ่งของที่เอาไปไหว้ก็ประมาณ
ค่ะเหมือนเดิมอ่ะเราก็ต้องไหว้เหมือนเดิม
นะ เหมือนเท่าปีกับปีกายนะครับ ครับ ถ้าไหว้ส่วนตัวอันนี้เราไปไหว้ที่โรงงาน ถ้าไหว้ส่วนตัวก็
เหมือนเดิม
น่าจะนะประมาณเท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิม
เศรษฐกิจเป็นไงปีนี้พอ
เหมือนเดิมนะ
ฮะยังซึมซึมไหมหร
ซึมเหมือนเดิม
ือเดิน
ซึมเหมือนเดิม
ซึมหรือเดิน
ซึมเหมือนเดิม
<laughs>
เหมือนเดิมนี่ซึมเหมือนเดิม
เออเอาสู้นะสู้นะให้กำลังใจก็
คึกคักดีครับมีเดี๋ยวนี้มีเงินดิจิตอลครับผม
อืม เออ
ดิจิตอลวอลเล็ตบ้านร้านเรามีขาย
อืม
ครับผม ในเมืองสวรรค์ก็มี ครับผม
อ่า ส่งไปยังไงล่ะ
ส่งไปเจ้ากระเป๋าให้คนใช้นะครับผม
อืมครับ
ให้ปู่ย่าตายายแล้วผู้ล่วงลับไปแล้วทุกท่านมารับเอา
ครับ
ครับผม
อ๋ออยู่ร้านของเฮียแผนมี
ครับมีครับ
อ๋อครับผม
เงินดิจิตอลวอลเล็ต ข
โอเค
องใหม่ล่าสุดปีนี้ครับผม
ครับผมโอเคครับ
มีจำหน่ายที่ร้านผมครับ
นอกจากนั้นแล้วมีอะไรบ้างที่ร้านที่ขาย
มีเงินมีทอง
อืม
มีทองพับแท่ง
อืม
โอเคถังเงินถังทอง
อืมอืม
ครับผม
ครับ
กระทงสวรรค์โอเค
นะครับผม
แล้วก็ ดอกบัวสวรรค์
อืม
โอเค
ครับผม
พงจักร
รถ นอพวก
มีรถยนต์ด้วย
พวกรถหรูเป็นไงรถหรู
รถหรูมีเอาขาด
อ่า
โอเคครับผม
ครับครับ
เอาขาดมีด้านล่างมีครับผม
ครับครับครับอ๋อ
เอาขาดมีครับผม
ครับ
นี่แหละ
โอเคครับครับผมขอบคุณครับแฟนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอมาอุดหนุนนะครับ เสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
คือวันที่9ตี 1ถึงตี 2:59 นาที
ครับ
เชิญทุกท่านมาไหว้ ผู้ล่วงลับไปแล้วมา คนไทยเชื้อสายจีนไหว้ได้ทุกท่าน
ครับ
คนไทยก็ไหว้ได้ครับเป็นสิริมงคลเทพเจ้าแสงสิงเยียเจ้าเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ครับ ครับอ๋อ
ไหว้แล้วร่ำรวย
ครับ
ครับเงินทองไหลมาเทมา
ครับ
อธิษฐานอะไรก็ได้อย่างนั้น
ครับ
สมมุ่งมาปรารถนาครับผม